วีโอป่ะ
โอ้ไปตั้งเวลาเมื่อสักครู่ อ้าวมาแล้วพี่น้อง
ฮะ
ล่าสุดท่านแปรก็ได้มาโวโคโว ที่ดอนเมืองนี่ครับ นี่ลุงนงนะครับ อันนี้ช่องบุญหลงเนาะอืมอ้าว
บุญหลงหรือตะน้องไงดูบุญหลงหรือเปล่า
นี่ช่องนี้จะไปลงช่องไหน
เฮ้ยมันสับไปมั่วช่องนั้นไปตรงไหนก็ได้
ดูดิไป
ช่องดัง
ไปเที่ยวสาวอยู่ที่ตลาดลาวไม่ใช่ตลาดไทยมาตอนแรกไปตลาดสีมุมเมืองเสร็จ
ตลาดไทย เป็นไงเป็นไง
ปล่อยให้ท่านแปรมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็ไปตลาด
เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
ตลาดไทยนะครับอ่า
อ่าเพื่อนๆถามหาเจอตัวแล้ว
นี่เหรอ
นี่ไง ของแท้แน่นอน
ก็ เห็นเขาขึ้นไลฟ์อยู่ผมก็
เออเออ
ผมก็ทำอยู่ประมาณคลิปเดียวเพื่อนๆก็
เออ
ไลฟ์ทั้งวันน่ะ สู้คลิปเดียวผมไม่ได้หรอก
อ่ะ
โม้อีกโม้อีก ผมทำคลิปเดียววันนี้ยอดวิว กำลังขึ้น
เดี๋ยวยายจันยายจันเห็นตัวนี้อีก เป็นข่าวอีก
วันนี้ยอดวิวกำลัง
นั่งซักผ้าไปได้นะ
คลิปล่าสุดของท่านแปรนะ ของลุงนงนะครับ ลุงนงก็
เออ
ช่องบุญหลงเนาะ
อืมบุญหลงนี่นี่บุญหลงนี่
วันนี้ก็นี่ครับที่มาคำว่าช่องบุญหลงเนี่ยมาจากตัวนี้พี่น้อง นะครับบุญหลงนะครับอยู่กับลุงนงนะครับวันนี้เบาๆคลิปสั้นนะครับไม่ได้คลิปยาว
อ่า
อยู่ลุงนงนานๆ
เอาแค่สองนาทีพอ
กันแบบว่าเพื่อนๆว่า จะไม่เจอลุงนงบ้าง ท่านแปรบ้างวันนี้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆนั้นได้รับชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันนะครับเป็นนะครับให้กำลังใจ
เห็นบอเห็นบอ อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
ช่องลุงนง ลุงนงกับบุญหลงก็ช่องเดียวกันหมดนะครับถ้ามาเจอช่องไหนก็คนละหนึ่งโป้พร้อมหัวใจรายงานตัวใต้คลิปนะครับ
ไปตลาดเพิ่งมาดูมอมแมมหมด
อ่านะ ไม่ธรรมดาผู้อมตะ สุดยอดมากเลย ครับวันนี้สั้นๆครับคลิปนี้ก็ทักทายกันนะครับ โอเคครับอยู่ที่ตลาดดอนเมือง เอาอง ตรงหน้าเนี่ย
อ๋อ
สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย